มาวิเคราะห์ทองวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ ทองเมื่อวานได้มีการย่อลงมาแล้วนะครับ มีการย่อลงมานะครับ ในโซนตอนนี้ สอง โซนที่จะ buy ก็คือ โซน หกสี่ กับ ห้าสี่ นะ ตอนนี้อยู่ในโซน demand zone ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวันนี้รอ buy เนาะ นี่รอ buy นะครับ มีโอกาสเด้งนะ แต่ก่อนเด้งเนี่ย มันอาจจะลงมาแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเสียโครงสร้าง ค่อย buy นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นนะผมว่า ขึ้นไปที่แนวต้านข้างบนนะครับ ขึ้นแนวต้านข้างบนตรงนี้นะครับ สีแดงตรงนี้ หรือข้างบนสีแดง หนึ่งเจ็ด หรือ สามสอง นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทะลุนะ ทะลุขึ้นไปเลยนะครับ แต่ไม่แน่นะฮะ อาจจะ double top ก็ได้ แต่ว่านี่แหละ มองว่าขึ้นไปก่อน ถ้าจะย่อลงค่อยว่ากัน แต่ว่าเนี่ยยังมี gap ในการเล่นอีกเยอะนะครับ สองสี่สาม สามหนึ่ง หรือ หนึ่งเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ รอไปถึงนะครับ